รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ บัตรเดบิต จี เอส บี ไฟว์ จากธนาคารออมสิน เช้าวันเสาร์สดใสแบบนี้ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยความสวยงามของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ภูมิภาคโทโฮคุ ประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ วันนี้เราจะพาไปตะลุยสัมผัสความงดงามของจังหวัดยามากาตะกันต่อ สีสันของใบไม้เปลี่ยนสีฟาร์มผลไม้เลื่องชื่อ และแช่ออนเซ็นกลางธรรมชาติ หูยอยากตามสองพิธีกรจอยเต๋อไปด้วยจังเลย
โอไฮโอโกไซมา
โอไฮโอโกไซมัสเปรี้ยวปากมาแล
สเปรี้ยวปากมาแล้
้
ว
ว
และเนื่องจากว่านี่เป็นเทปปิดทริปของโทโฮคุแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาแบบชิลๆมากไม่ได้
ค่ะ
เราต้องออกแรงกันนิดนึง ต้องเสียเหงื่อกัน
โหแต่รับรองว่าเป็นการเสียเงินที่คุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะว่าที่ภูมิภาคโทโฮคุนะคะ
ครับ
เป็นภูมิภาคที่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนี่สวยที่สุดเลยและช่วงที่เรามาถ่ายนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็แบบเริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้วด้วย
ใช่ และตอนนี้การเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกสบายมากเลยครับ เพราะว่าสายการบินไทยนะครับมี
ค่ะ
direct flight แล้วนะครับ จากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ มาลงที่เซนไดในภูมิภาคโทโฮคุเลย
ค่ะ
ครับ แต่ว่าวันนี้ครับ สิ่งที่เราจะมาเนี่ยได้ข่าวว่าต้องขึ้นไปถึงพันขั้นคุณจอย
เป็นสถานที่ที่สวยและภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะนั่นก็คือที่วัดยามาเดระหรือว่าริชาคุจินะคะ
ครับ
ที่อยู่ในจังหวัดยามากาตะเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
คือเขาจะเป็นวัดนะคะที่จะอยู่ข้างบนยอดเขานู่นเลยนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าก่อนจะขึ้นไปค่ะเราจะต้องสักการะพระสังกัจจายเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วิหารด้านหลังเราก่อนค่ะ
ครับ ดีครับ ผมจะได้ขอพลังในการเดินขึ้นไปด้วย
อ่ะคุณต้องขอเยอะๆเลย
พันขั้น อ่ะ ไป
ค่ะ
ไปครับ ก่อนจะขึ้นไปถึงยอดเขาวัดยามาเดระนะครับ เราจะได้เจอกับคอนปอนชูโดครับ เป็นอาคารไม้บีชเก่าแก่ครับ สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก มีประดิษฐานนะครับ รูปแกะสลักไม้พระสังกัจจาย ที่คนจะนิยมมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บกันครับ หนทางอีกไม่ไกลแล้วเรามาถึงครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็สวยมากนะ
ช่วงที่เรามาถ่ายนะคะ เป็นช่วงปลายเดือนตุลาคมใบไม้อาจจะยังไม่เปลี่ยนสี
ฮะ
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาช่วงพฤศจิกายนรับรองว่าทั้งหมดนี้จะเป็นแบบเหลืองๆส้มๆแดงๆหมดเลยค่ะ
ครับ สวยมากๆเลยครับ
ไป
ไป
ไปกันต่อ
แต่นี่เขาก็เริ่มเปลี่ยนนิดๆแล้วนะ
ใช่
ไปไปไป เฮ้ยจริงๆเดินขึ้นมานึกว่าจะเหนื่อยแต่ก็สบายสบายชิวๆเหมือนกันนะ
ใช
ครั่บ
เต๋อ
อะไร
มุมเนี้ยคือต้องถ่ายรูปเลย มันเป็นภาพจำเลยทั้งหนังทั้งโฆษณาเนี่ยคือจะถ่ายมุมนี้เยอะมาก
อ๋อ อุ้ย งั้นเดี๋ยวถ่ายเป็นหนังเลยจอยเดินมาเดี๋ยวเราแบบ slow slow สวยๆ
โอเค
เร็วเดินมานะ
โอเค เดินแบบเหงาๆนะ
มันเหงาอยู่แล้วมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจอย
<laughs> โอเค
สวยมากครับ จุดนี้นี่
เนาะ
ตรงนี้เป็นเหมือนจุดชมวิวเนาะคือเราขึ้นมาสักพักหนึ่งก่อนจะถึงยอดนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีจุดที่แบบเหมือนแบบใบไม้ตรงไกลๆเราจะเห็นว่าเริ่มกำลังค่อยๆเปลี่ยนสีมาแล้ว
อืมชอบตรงที่ว่ามันเห็นแบบภาพบ้านเมืองด้วยเนาะคือเป็นเขาเป็นแบบบ้านคนก็ดูสวยค่ะ
ใช่ไหม ฮะ คือถ่ายรูปตรงนี้สวยมากจะมีเขาจะมีคล้ายๆแบบเหมือนแบบสิ่งก่อสร้างเล็กๆอยู่ด้านหลังตรงนั้นน่ะคือถ่ายไปแล้วสวยเลยแล้วฟ้านี่ก็โอ้โหใสสวยงามมาก ครับ
ไปไปกันต่อไหมคะ
ไปเชิญครับ นี่ครับเราพอเดินขึ้นมานะครับเราจะเห็นวิวที่สวยมากครับจุดนี้ครับเป็นศาลาที่อยู่ใกล้ๆกับวิหารโกไดโดคือโอ้โหจอยดูวิวคุณผู้ชมดูวิวครับ
ค่ะ อืมจุดนี้นะคะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของวัดยามาเดระเลยค่ะเพราะว่าเป็นจุดที่เราสามารถจะมองเห็นเมืองยามากาตะนะคะที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาอะสวยมากๆแล้วจุดที่เราอยู่นะคะก็จะเป็นศาลาไม้ค่ะที่มีอายุเก่าแก่กัน
อืม
หนึ่งพัน ปีอะที่แบบว่าสร้างยื่นไปตรงแบบหน้าผาเลย
โอ้ โอ้โหสวยงามมากๆเลยครับคือถ้าใครที่จะ plan มาเที่ยวที่ยามาเดระนะครับเดินขึ้นมาให้ถึงจุดนี้เลยนะครับจุดสูงสุดรับรองว่าสวยคุ้มค่าแน่นอนคือขนาดจอยก็เดินได้อะคนทุกคนในโลกนี้ก็ต้องเดินได้
ค่ะ แต่เราฟิตมากนะ
จอยนั่งพักตรงบันได
เอางี้แต่ว่าวิธีการมาง่ายมากๆเลยค่ะจากสถานียามาเดระนะคะใช้เวลาเดินทางแค่สิบนาทีก็จะมาถึงจุดนี้แล้วค่ะ
ฮะ ครับ อืม ขึ้นมาถ่ายรูปกันสวยแน่นอน
ตอนนี้เรามาถ่ายรูปกันบ้างไหมอะต้องมาเช็คอินนิดนึงนะ
คำว่าเราคือเราถ่ายให้ใช่ไหม่
ใช
ได้อ่ะอ่ะ
ดูดิ
สวยสวยสวยโอเคหนึ่งสอง ดี หนึ่งสอง ดี
นั่นเนี่ย
เออเออเออหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง นี่นี่หลังจากที่เดินกันมาทั้งวันแล้วก็ได้เวลามาเติมพลังกัน
นี่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะพามาที่ร้านนี้เลยนะคะ Fumotoya ค่ะแปลว่าร้านที่อยู่ตีนเขาเนี่ยแหละค่ะเขาเป็นร้านโซบะที่เก่าแก่มากๆเปิดมากว่าแปดสิบปีแล้ว
ครับผม ครับ ครับ อืม โอ้โหเก่าแก่สุดๆเลย
ใช่ค่ะ
ส่วนเมนูตรงหน้านะครับก็จะเป็นแบบเหมือนเมนูเซต
อืม
ของผมนี่เขาเรียกว่าอิกะเทนดง อิกะเทนด้งก็คือจะเป็นข้าวหน้าปลาหมึกครับปลาหมึกเทมปุระนะฮะ
อ๋อเป็นข้าวเหรอ
ใช่นี่ข้างล่างเป็นข้าว แล้วเขาก็จะราดน้ำซอสที่แบบเหมือนรสชาติหวานๆที่แบบทานกับพวกข้าวหน้าปลาหมึกอะนี่
ค่ะ
นี่ไงนี่ไงดูสินะครับแล้วก็มีโซบะให้ด้วย
อืม
แล้วก็ทานกับพวกเครื่องเคียงต่างๆนี่ครับ
อืมมีผักอะไรอ่ะ
ก็จะ อันนี้มีอ่าไชเท้านะครับ อันนี้ชื่อโอมิสึเกะโอมิสึเกะคือจะเหมือนเป็นผักพื้นบ้านแถวนี้ที่เอามาดองและอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ครับ
อื
เป็นพวกเครื่องเคียง
ม ค่ะ
ทานกัน
ยามากาตะเขาขึ้นชื่อเรื่องโซบะนะคะของจอยเนี่ยก็จะเป็นเซตที่เรียกว่าเป็นยามากาตะสไตล์ค่ะปกติเนี่ยเส้นโซบะใช่เขาจะเป็นกลมๆแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ยามากาตะเขาจะใส่เป็นแบบว่าถาดไม้อะ
ฮะ อืม ใหญ่มาก ครับ อืม
ซึ่งมันทำให้ดูเหมือนน่าทานขึ้นไปอีกเนาะ
แล้วดูแบบดูเหมือนแบบเป็นญี่ปุ่น original จริงๆ
ใช่แล้วก็เป็นแบบสไตล์แบบโซบะเย็นนะคะก็เราก็จะใส่พวกเครื่องเคียงแล้วก็ทานกับเทมปุระปลาหมึกเช่นกันค่ะ
อืม ครับ อืม เอาละครับ
มันแบบสดชื่นดีเนาะพอเป็นแบบโซบะเย็นๆอ่ะ
อืม อืม อร่อย อร่อยมาก
แล้วเส้นเขาก็อร่อยด้วยเนาะ
ผมลองทานข้าวดีกว่า
อืม
อืม ปลาหมึกก็เป็นสไตล์แบบเทมปุระ
เส้นเขา
original เลยคือแบบเหมือนกรอบนอกนุ่มในครับ
อืม ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราทานแบบว่าใกล้หมดแล้วนะคะในปกติเนี่ยเขาจะให้สิ่งนี้มาด้วยเขาเรียกว่าโซบะยุ
อืม อืม
ก็คือน้ำต้มโซบะนะคะเขาก็จะใส่ลงไปอย่างเนี้ยเพื่อทานผสมมันจะเป็นแบบร้อน เหมือนทานปิดท้ายเขาบอกว่าในเนี้ยมีแบบวิตามินบีที่ค่อนข้างสูงมาก
ครับ อืม
ก็จะให้ประโยชน์กับร่างกายแล้วก็เหมือนพอทานร้อนๆปิดท้ายมันก็จะมีความสดชื่นด้วย
ครับ อืมโอ้ดีคือเป็นร้านที่ควรจะต้องมาแวะเลยนะเพราะเป็นร้านแรกๆเลยที่เปิดที่นี่นะครับ
อืม
คือแปดสิบกว่าปีเอ้ยเกือบแปดสิบปีแล้วเนาะ
ใช่
original ต้นตำรับ ชื่อร้านว่าอะไรนะฮะ
อร่อย Fumotoya
ซึ่งแปลว่าตีนเขานั่นเอง
ใช่แล้วก็คือง่ายๆเลยค่ะอยู่ตีนเขายามาเดระเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
อืม
โอ้ยโกไซมา
โอไฮโอโกไซมัส very nice
ครับ อร่อยมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ very nice อร่อยขนาดนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ปรุงอาหาร Healthy Boy Brand ใส่ใจทุกหยดเพื่อคุณและคนที่คุณรักนะครับ มามอบให้กับทางร้านด้วยครับ
ありがとうございます。どうもありがとうございます。山形にぜひ遊びにいらしてください。
ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะมาเที่ยวที่วัดยามาเดระในจังหวัดยามากาตะนะคะก็อย่าลืมแวะมาทานโซบะอร่อยๆนะคะที่ร้าน Fumotoya นะคะรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะありがとうございます
どうもありがとうございます。ขอบคุณค่ะ。
ありがとうございます。
น้ำผึ้งเวชพงศ์
อุ้ยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
สวยมากอะ
เฮ้ยเออเออสวยสวยมันสะท้อนด้วยอ่ะ
ก่อนที่เราจะไปที่ Zao Onsen นะคะ ต้องแวะมาที่ชิกิโนะยาชินุมะค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ
ครับ
เป็นบึงขนาดใหญ่ที่ดูสิ เป็นภูเขาที่ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากๆ
อืม
ตอนนี้กำลังไล่สีเป็นแบบเขียวเหลืองส้มเลยอะ
คือถ้าเจออะไรสวยๆเนี่ยจอยจะต้องแวะถ่ายตลอดเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ก็ถ่ายเหมือนกัน
แต่ยอมรับว่าตรงนี้คือสวยเหมาะกับการมาแวะจริงๆ
ฮะ
นอกจากใบไม้เปลี่ยนสีแล้วเนี่ยถ้าเรามองไปที่พื้นน้ำแล้วช่วงที่แสงดีๆนะมันสะท้อนเห็นเป็นกระจกเลยอะ
ค่ะ เนาะ แค่นั่งรถมาตลอดทางนะ คือวิวแบบสวยมากแบบ
ครับ
ทุกทุกที่เลยอะ
จริงยิ่งช่วงใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้นะโอ้โหจอย
สุดยอด จะถ่ายรูปให้เราหน่อยดี
ได้ ชิ
ชิกิโนะยาชินุมะนะคะคุณผู้ชม
ใช่อ่ะ
<laughs>
อ่ะนะ โอเคหนึ่งสองเออ
ดีปะ ถ้านั่งคือดีไหม
สวยสวย หนึ่งสองสามเออ
เต๋อกลับกล้องมะเนี่ย
ฮะ
กลับกล้องหรือเปล่า
ไม่ได้กลับ นี่ไงอ่ะ อุ้ยสวยจริงหนึ่งสอง
เต๋อ เต๋อ
ฮะ
ชิลเกินไปแล้วนะ
โอ้โหนี่คือจะบอกว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่บนสวรรค์แล้วคือแบบหลับตาพิมพ์นี่ปล่อยใจนี่แบบโอ้โหลอยไปไกลเลยจอย
อืมคือแบบมีความสุขมากๆนะคือเราเห็นที่นี่มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบภาพวาดในนิยายอะ
จริง
ที่มันสวยมากจริงๆอะ
จริงครับคือแล้วแบบออนเซ็นที่นี่นะมันจะแบบว่าเหมือนเราจะฟังเสียงลำธารไหลไปด้วย
เหมือนมีน้ำตกเนาะ
เออมีเสียงน้ำตกเสียงน้ำธารไหลแล้วก็แบบโอ้โหเนี่ยนะก็คือจะค่อนข้างร้อนแบบอุ่นสบายเลยกับอากาศหนาวๆนี่แบบมันเขาเรียกว่าแบบเป็นเสน่ห์ของออนเซ็นจริงๆออนเซ็น
อืม ค่ะ
outdoor กลางแจ้ง
ที่จังหวัดยามากาตะนะคะ เป็นจังหวัดที่มีออนเซ็นเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็มีชื่อเสียงหลายแห่งเลยนะคะ แต่ว่าที่เราเลือกมาที่นี่นะคะ ที่ Zao Dai Rotenburo นะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะเป็นออนเซ็นท่ามกลางธรรมชาติอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ยิ่งฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้คือเราก็จะเห็นต้นไม้ที่แบบสวยงาม มีลำธารมีน้ำตกแล้วก็แช่ออนเซ็นแบบนี้คือ happy มากอ่ะ
ใช่แล้วก็คือที่นี่เนี่ยกำมะถันจะสูงมากซึ่งกำมะถันนะครับข้อดีคือจะช่วยในเรื่องผิวพรรณของร่างกายเราด้วยช่วยขับของเสียออกทำให้ผิวพรรณสดใสอิ่มเอิบแล้วก็
ค่ะ ใช่
รู้สึกแบบสดชื่นผ่อนคลายด้วย
คือชอบการแช่ออนเซ็นเพราะว่าระบบเลือดเขาจะแบบไหลเวียนดีทำให้หลับสบายด้วยเนาะ
อืมเนี่ยจะไปแล้วเนี่ยถ้าคือปล่อยใจจริงคือหลับได้นะ
อืม <chuckles>
หลับได้สบายเลย
เออ อยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสออนเซ็นที่นี่จริงๆค่ะวิธีการมาง่ายมากๆคุณผู้ชมมาที่สถานียามากาตะนะคะหลังจากนั้นก็ขึ้นรถบัสมาสี่สิบนาทีก็จะถึงที่นี่แล้ว
โอ้ซึ่งที่ใช้ถ่ายละครได้ไหมครับคุณจอย
ละครเรื่องดั่งดวงหฤทัยของพี่ไก่วรายุทธคือต้องบอกว่าเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้เลยซึ่งวิวก็จะแบบสวยงามแบบหลายที่มากๆของญี่ปุ่นในยามากาตะที่สวยๆคือไปถ่ายหมดเลย
เหรอ คือพี่ไก่เขาแบบเขาจะจองที่สวยๆทั่วโลกไปถ่ายหมดเลยอย่างนี้เลยเหรอ
คือสวยและรวยมากไง
พี่ไก่หรือว่าเรา
<laughs> ทั้งคู่แหละ
โอ๊ยโอเคแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะจริงๆแล้วออนเซ็นเขาจะแยกชายหญิงกันนะฮะแต่ไม่มีมาอย่างนี้นะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวภาคเหนือเมื่อไหร่เชื่อว่าทุกคนต้องรีบตรงไปทานเมนูสุดขึ้นชื่อสาวเหนืออย่างน้องออนขอแชร์เคล็ดลับอร่อยๆข้าวซอยลำไยน่องไก่รับรองว่าทำทานได้เองถูกอกถูกใจกันอย่างแน่นอนเจ้า
ตอนนี้นะเจ้า ข้าเจ้าเป็นสาวลูกครึ่งเชียงไฮ้ก็จะมาทำเมนูข้าวซอย <laughs> ลำไย <laughs> น่องไก่นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้ทาน ค่ะเราจะผัดพริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปก่อนให้หอมเลยนะคะ พอเครื่องแกงเริ่มหอมนะคะ ออนก็จะใส่ผงกะหรี่นะคะ ลงไปให้หอมแล้วก็เข้มข้นขึ้นไปอีก ตามด้วยหัวกะทินะคะ ใส่หัวกะทิเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่หางกะทิลงไปต่อได้เลยค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ ออนก็จะใส่น่องไก่ค่ะ ลงไปต้มให้สุกนะคะ แล้วก็ตามด้วยลำไยค่ะ เอาไก่ลงไปเคี่ยวให้ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำผึ้งเวชพงศ์ขวดนี้ที่ต้องมีไว้คู่ครัวค่ะ ขนาด สองร้อยห้าสิบห้า ซีซี หมุนแล้วก็บีบแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆ ตัวน้ำผึ้งจะช่วยให้น้ำแกงข้าวซอยเนี่ยกลมกล่อมไปกับเนื้อไก่แล้วก็เนื้อลำไยค่ะ ส่วนนี้ออน confirm อร่อยบอกต่อต้องซดจนหยดสุดท้ายแน่นอนค่ะ เคี่ยวนะคะให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็เปื่อยนะคะ ประมาณสัก สามสิบ นาทีค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ออนก็จะมาตักราดบนเส้นนะคะ ที่ออนลวกไว้แล้วแบบนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์ อีกหนึ่งเสน่ห์ในฤดูที่เปลี่ยนสีของจังหวัดยามากาตะก็คือการเที่ยวชมชิมฟาร์มผลไม้ เรียกว่าเป็นแหล่งผลิตเชอร์รี่ที่ขึ้นชื่ออันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ วันนี้จอยเต๋อจะพาไปจัดเต็มบุฟเฟ่แบบไม่อั้นกันที่ Ohsyo Fruits Farm แต่เรามาช้าไปนิดฤดูเชอร์รี่เพิ่งหมดไปวันนี้ก็เลยขอบุกเก็บแอปเปิลแทนแล้วกันค่ะ
อุ้ยเต็มต้นไปหมดเลยอันนี้ใส่มาใส่มาใส่มา
อุ้ยดูดิ คือแบบมันเด็ดง่ายมากเลยนะคือมันอยู่แบบเตี้ยๆแบบว่าสามารถเด็ดได้เลยอะ
ใช่ โอ้แล้วคือต้นหนึ่งนี่มีแบบเยอะมากเลยอ่ะดูสิ แต่เดี๋ยวนะจอยพอรู้เป็นบุฟเฟ่ต์นี่เราก็คือเราเด็ดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ เต๋อเด็ดให้เต๋อไงเต๋อกินได้อยู่แล้วสามสี่ลูก
อ่ะคุยกับคุณผู้ชมดีกว่านี่ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
ค่ะ
Ohsyo Fruits Farm นะครับซึ่ง
ค่ะ
เป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดยามากาตะเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่ฟาร์มแห่งนี้จะขึ้นชื่อมากเรื่องเชอร์รี่นะครับเรื่องคุณภาพแล้วก็รสชาตินี่เด็ดมากแต่ว่าตอนนี้เสียดายเรามาไม่ทันหน้าเชอร์รี่ครับแต่แอปเปิลเขาก็เด็ดไม่แพ้กัน
อืม โห
ดูครับนี่
คือแอปเปิลที่นี่นะคะเขาจะเป็นพันธุ์ฟูจิค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นพันธุ์ยอดนิยมระดับโลกอยู่แล้วนะที่เราชอบมากๆเลยคือมันเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะคือเราสามารถทานไปเลยครึ่งชั่วโมงทานเท่าไหร่ก็ได้ราคาหกร้อยหกสิบเยนไม่ถึงสองร้อยบาทนะ
ครับ อืม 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 โอ้ยหวานอร่อยมากเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างอะ
หวาน
คือสดมากเป็นแอปเปิลที่สดที่สุดแล้วอะ
สด หวานฉ่ำ
<laughs>
อือหือ เรามีเวลาเท่าไหร่นะ
ครึ่งชั่วโมงเฮ้ยหวานมาก
เขาเริ่มจับเวลาตอนไหนเริ่มจับยัง
เริ่มเหมือนเดินเข้ามาแล้ว
งั้นเอาเลยเราต้องแบบเอาเพิ่ม
อืม
เฮ้ยจะกินหมดไหมอ่ะ
แล้วเขาหวานกรอบมากหอมด้วยเนาะ
อืม
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืมได้ยินเสียงไหม <laughs> กรึบ
อืม แต่ดีนะเป็นบุฟเฟ่ต์ที่แบบดีต่อสุขภาพด้วย
อืม
คือผลไม้
แล้วก็คือเขาปลอดสารพิษนะสามารถที่จะแบบเก็บจากต้นแล้วทานได้เลยอ่ะ
อืม ทางที่นี่เขาจะแจกให้แบบเหมือนเป็นตะกร้าให้เราใส่เนาะแล้วก็จะมีมีดให้คนละอัน
พร้อม อืม
ในกรณีที่อ่ะ เจอลูกสวยก็คือสู้กัน
แย่งกันไม่ชอบไม่เป็นบุฟเฟ่ต์
ก็แย่ง อ๋อนอกจากแอปเปิลมีอย่างอื่นนะ
มีองุ่นด้วยนะ
เอาลองลองลองเดินดูกัน
เดี๋ยวเราไปกินแบบแอปเปิลเสร็จแล้วก็ไปกินองุ่นต่อ
อืมเฮ้ยต้นนึงมันออกลูกเยอะมากจอย
นี่
อ่านี่ครับ คือที่นี่เขาก็มีองุ่นด้วยนะครับซึ่งองุ่นของที่ฟาร์มนี้นะครับจะมีอยู่สองสายพันธุ์ด้วยกันนะครับที่คุณจอยกำลังตัดคือพันธุ์ไนแองการ่าครับเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีองุ่นสีม่วงซึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ
ค่ะ นี่ อืม
ชื่อว่าพันธุ์สตูเบน
เฮ้ยสีเขียวหวานมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
อ่ะลองสิลองสิ ซึ่งจะบอกว่าที่นี่นะครับเป็นบุฟเฟ่ต์อีกเช่นกันที่เป็นองุ่นนะ
ๆค่ะ
แล้วก็ราคาเพียง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เยนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ซึ่ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เยนก็เท่ากับ สองร้อย นิดๆครึ่งชั่วโมงอืม
เนาะคือมัน ไม่แพงเลย คือถ้าเกิดคุณผู้ชมมาที่โอโชฟรุตฟาร์มนะคะ
อืม เว้ย
จะเพลินมากเลย คือมาได้ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะผลไม้เขาจะไล่มาเป็นเชอร์รี่
อืม
เป็นพีชเป็นองุ่น
ครับ
แล้วก็เป็นแอปเปิ้ล
อืม
หุยเต่าดูพวงนี้ดิ
อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ใหญ่มา
โอ้พวงนี้ลูกดกมากเลย
ก เฮ้ย
โอ้โห เยอะเนอะเยอะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เยอะองุ่นนะเฮ้อะเรานะ
คือ อะไรเรา
โทษโทษโทษ
แต่จะบอกว่าคืออยู่อยู่ฟาร์มคือ
อุ้ยหนักเลย
หนักมาก
พอวางแล้วหนักเลยอ่ะ
คือจะบอกว่าอยู่ตรงนั้นมันหอมมากๆเลยนะ คือหอมกลิ่นองุ่นคือแบบ
อืม อือหือ
องุ่นองุ่นอ่ะ
อื้อหือ
อืม
คือแบบพอมันกินสดๆนะมันจะมีความหวานความฉ่ำเนอะ
ความหอมอะเนาะ
แล้วตัวองุ่นมันจะแบบนุ่มมากเลยอ่ะ คือแบบ texture มันจะไม่แบบไม่แข็ง
จริง อืม คือถ้าสีเขียวเขาจะกรอบกว่าแล้วจะว่าเวลาที่เราทานสดอะ
แปลกอร่อยอ่ะ อืม
มันมีความหอมกว่านะ
อืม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 
กว่าที่แบบเราไปที่อื่นอะ
อืมใช่ครับ
อืม
แล้วก็คือรับประกันได้เลยเรื่องแบบความปลอดภัย
อืม
ความสะอาดสะอ้านและความอร่อย เด็ดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเราควรจะแบบเด็ดมาเฉพาะเท่าที่เราพอทานเนาะ
อันเนี้ยมานั่งกินให้หมดเลยมาครึ่งชั่วโมงกินให้หมดนั่นอะ
นี่ เขาเขามีที่ให้นั่งกินด้วยนะสำหรับคนที่แบบอ่ะถ้ายืนแล้วปวดหลัง ถ้าร้อยแปดสิบอัพอย่างผมก็จะมีความปวดปวดหลัง
<laughs> ไม่ เพราะว่าเพราะว่าองุ่นอ่ะมันเตี้ยใช่ไหมโครงมันเตี้ย
นี่
เนี่ย
นี่ไง
คือแบบ
นั่งทานกันได้เลย
คือนั่งทานองุ่นไปชมสวนองุ่นไปได้กลิ่นองุ่นไป
อืม ถ้าอ่ะเรามาเจอกับองุ่นนานๆก็คิดถึงแอปเปิลกลับไปที่แอปเปิลได้
<laughs> เสียเงินใหม่นะ
ใช่ก็ถ้าคิดถึงแอปเปิลก็ยอมเสียเงินใหม่ไปสิเธอสำลักเหรอ
สำหรับ
อืม อ๋อเอ้
นี
ย นี่ไงมาแล่้ว เฮ้ย ทีมงานของที่นี่เขาพูดไทยได้ด้วย
<laughs> ทีมงานเราเนี่ยแหละ
อ๋อ นี่
คือที่โอโชฟาร์มนะคะเขาเป็นฟาร์มที่ครบวงจรมากเลยเนอะคือสามารถที่จะแบบไปทานผลไม้สดๆเด็ดจากต้นนะคะ
ครับ อืม
หรือว่าในส่วนเนี้ยค่ะก็คือโอโชคาเฟ่ก็สามารถที่จะมาทานกาแฟทานขนม
ครับ ฮะ
แล้วก็มีของที่ระลึกขายด้วย
อืม ใช่ครับ
มีทั้งผลไม้สด มีแยมมีขนมหัวเยอะมาก
เป็นแบบเหมือนผลไม้แปรรูปเนอะแล้วก็จะมีของแบบคล้ายๆกึ่งๆ
ค่ะ
handmade น่ารักน่ารักเยอะมากเลย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือขึ้นมาข้างบนวิวสวยมากนะ คือมองไปเราก็จะเห็นฟาร์มแอปเปิลที่เราไปเก็บกันมาเมื่อสักครู่นี้แหละสำหรับเมนูที่เราสั่งมานะครับเป็น
ค่ะ
soft cream parfait ของผมนะครับเป็นองุ่นแล้วก็มีลูกแพรด้วย ของคุณจอยเป็นอะไรฮะ
อืม เป็นแอปเปิลกับองุ่นมันก็จะเป็นตัวเหมือน soft cream อะ
อุ้ยแล้วเขาให้กันมาแบบแน่นมากเลยอะเยอะมาก
เนอะ มันสดชื่นมากเลยอ่ะคือแอปเปิลเขาหวานกับไอติมแล้วแบบ
อืม อืมอร่อย
มองดูวิวแอปเปิลไปด้วยคือมันได้บรรยากาศจริงๆอ่ะ
อืม อืม
อืมนะคะ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ องุ่นแบบหวานมากเลยอ่ะอืม
ซึ่งราคาก็ไม่แพงด้วยนะ
ครับ
คือประมาณแปดร้อยเยน
แปดร้อยเยนอ๋อก็โอเคนะ
ประมาณสองร้อย
ซึ่งผลไม้เต็มนะ
เยอะมาก
แน่นๆเลยนะ <laughs> ดูดิพูนเลย
เหมือนแอปเปิลจะมาทั้งลูกเลยอะ
อืมอืม
รับรองว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะ จะมีความสุขมากๆ
ครับ
แล้วก็
อืม
วิธีการมานะคะ
อร่อยอ่ะ
ก็จากสถานีเทนโดค่ะ ก็มาประมาณ
ครับ
ยี่สิบ นาที ก็จะมาถึงที่ Ohsyo Fruits Farm เลย
อืมก็ลองเช็คดูเนอะว่าอยากทานอะไรช่วงไหนก็มาช่วงนั้นได้แต่จริงผลไม้ทุกอย่างคืออร่อยหมดนะเด็ด
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่อืม
ความประทับใจของผมในทริปนี้นะครับคือการได้เที่ยวชมวัดยามาเดระครับคือตลอดระยะทางที่ขึ้นไป หนึ่งพัน ขั้นเนี่ยมีความสวยงามเกิดขึ้นในทุกๆขั้นเลยจริงๆครับและที่สำคัญพอไปถึงจุดสูงสุดนะโอ้โหมันสวยงามแล้วก็ประทับใจจนบรรยายไม่ถูกเลยครับ
และสิ่งที่จอยฟินที่สุดนะคะ ก็คือการแช่ออนเซ็นท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามภูเขาน้ำตกแล้วก็ความสดใสของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ
และอีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับคือผลไม้สดๆจากไร่เลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแอปเปิลและองุ่นโอ้โหหวานฉ่ำถูกใจมากเลยครับอย่าลืมมาเที่ยวชม
ใบไม้เปลี่ยนสีที่ยามากาตะกันนะคะ
ใบไม้เปลี่ยนสีที่ยามากาตะกันนะคะ
ไซโยนาระ
ไซโยนาระครับ
เปรี้ยวปากเสาร์หน้าตะลุย World of Food ย่านราชประสงค์ เอาใจสายมูขอพรเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วไปอร่อยกับเย็นตาโฟเจ้าดัง และฟินกับอลังการอาหารจีนแบบภัตตาคาร ปิดท้ายด้วยชาบูสุดพรีเมียม ห้ามพลาดเลยนะคะ